Jungfraujoch Top of Europe รวมวิธีการขึ้นและค่าใช้จ่ายทั้งหมดในคลิปนี้นะคะคือแบบไป Jungfraujoch แล้วก็ต่อด้วย Grindelwald ละ ร้อยหกสิบจุดแปด ยูโร กิ้งขึ้นจากเมืองเวนเจนนะคะ คนถามมาว่าขึ้น Jungfrau ต้องแต่งตัวยังไง กิ้งไปหน้าร้อนเดือน หก ไงก็ต้องเอาเสื้อโค้ทไปนะคะ เพราะข้างบนน่ะหนาวทริปสวิตจะได้นั่งรถไฟเยอะมากๆ แล้วก็คือวิวสวยตลอดเลยค่ะ เป็นจุด stop แรก พักให้ลงไปประมาณ สิบห้า นาที กิ้งจะให้ดูแผนที่ของ Jungfrau ก่อนนะคะ มีแบบ spot หลาย ๆ ที่ให้เที่ยวเลย spot แรกเป็นจุดชมวิว ต่อด้วย Alpine Sensation ตรงนี้จะเป็นแบบถ้ำดาวๆมีแบบ small world เล็ก ๆ ค่ะ ต่อไปจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ทำรางรถไฟที่นี่นะคะ และก็ปราสาทน้ำแข็งนี่ก็คือจะลื่นเลยค่ะทำไมที่นี่ถึงเรียกว่า Top of Europe ทั้งที่ไม่ได้เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในยุโรป แต่เขาจัดให้ว่าเป็น railway ที่สูงที่สุดในยุโรปค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเล สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เมตร spot สุดท้ายเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน จะพกธงสวิตมาเองก็ได้นะ พี่ <laughs> พอเล่นกันเสร็จแล้วก็ลงมาซื้อของฝากกัน
เอาอันไหนดี อันเล็กอันใหญ่ อันนี้ อันเล็กหกจุดแปด อันนี้สิบแปด
ของฝากประเภทนี้จะมีอยู่รอบเมืองเลยนะคะ กิ้งคิดว่าในเมืองน่าจะถูกกว่า ต่อด้วยร้านช็อกโกแลตที่เขาเคลมว่าสูงที่สุดในยุโรป คงไม่มีใครมาตั้งสูงกว่านี้แล้ว กิ้งก็ไม่ค่อยอินกับยี่ห้อนี้เท่าไหร่นะ ค่อนข้างรู้สึกแบบหวานแสบคอสามาแล้วก็ซื้อซะหน่อย หยิบอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่รสชาติหนึ่งที่กิ้งไม่ชอบเลย คือตัวรสสีแดงนี่ค่ะ มันมีกลิ่นอันนึงที่เหมือนแอลมอนด์บดอะของแถมมาหนึ่งลูกก็กินเลย หน้ากิ้งจะพาไปเที่ยว Grindelwald First Top of Adventure สนุกแค่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ